สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ คุณแม่ก็ได้เอาต้นนี้นะคะ มาไว้ตรงทางขึ้นนะคะ นี่เอามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ส่วนหมากเหลืองยังเอามาไม่ได้นะคะ หนักมาก เดี๋ยวรอให้ลูกชายเอามาให้นะคะ แต่ไม่รู้เราจะเอาไว้จุดไหนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงไหนจะเหมาะสมนะคะ อันนี้เอามาสองกระถางนะคะ ก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ กระถางว่างๆแล้วก็ใส่ไป อันนี้เหมือนใบเตยนะคะ นี่เขาก็จะมีลายเป็นเอกลักษณ์ของเขา แต่มันก็สวยดีนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ไร่ภูหลวง ดูวิวภูเขานะคะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตก นี่ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วง นี่ พ่อนิ่มก็โอ้โหตัดแล้วนะคะ ตัดหญ้าตัดอะไรออกหมดแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเก็บเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนเย็นนี้ นี่ ตัดแล้วก็ดูดีนะคะ สะอาดสะอ้านก็เห็นต้นมะม่วงมะม่วงนะคะ นี่ โอ้ แบบเตียนเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีเฟื่องฟ้าม่วงด้วยนะคะ นี่ อันนี้หรือว่าเราลดน้ำเยอะไปหรือเปล่านะคะ หรือว่า อายุเขาไอ้นั่นละมั้งนี่ ก็คงจะร่วงนะคะ แล้วก็จะมีอันเล็กๆแซมขึ้นมาใหม่นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ช่อใหม่ โอ้ดอกดกมาก อันนี้ก็สีม่วงนะคะ แต่คนละแบบกัน นี่จะเป็นทรงพุ่มนะคะ ส่วนนั้นจะเป็นยาวๆลูกชายก็มาปลูกขาช่วยนะคะ เต็มล้อเลย ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือคนหนึ่งปลูกขาคนหนึ่งตัดหญ้านะคะ นี่ขาอยู่ในล้อนะคะ เราก็ช่วยกันปลูกนะคะ ไว้ เดี๋ยวฤดูฝนเราจะแยกไปไหนก็ได้ค่ะ อันนี้เอาออกจาก ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเยอะไปมันแน่นไปมันเยอะ มองอะไรไม่เห็นก็เลยแบ่ง เอามาปลูกทางด้านนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนก็เดี๋ยวเราก็ขยายออกไปเรื่อยๆอืม โอ้ สะอาดสะอาดโอ้ยตอนนี้ก็ยังมีเฟื่องฟ้าอีกนะคะนี่ มีหลายกอเลยจริงๆเราปลูกเรียงสลับมา แต่ว่าต้นไม้มันบังนะคะทุกคน นี่โห สวยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยสานเหมือนอันนั้นแหละ เลาะมาให้สุดขอบเลยมันจะได้เห็นชัดๆแล้วก็สวยงาม นี่ภูเขานะคะ อันนี้ต้นส้มมอนะคะ ลูกก็จะฝาดฝาด นี่นะคะต้นเล็กๆดกมากนะคะ เอฟ ซี ดอก แต่ไม่รู้ว่าจะจับหรือเปล่านะคะแต่เราก็ให้น้ำอยู่ทุกวันนะคะนี่ยังชุ่มอยู่เลยดิน อันนี้เป็นมะม่วงมะม่วงมันนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีต้นแคขาวนะคะ ตะไคร้นี่แบบเยอะเลยนะคะ แห้งเดี๋ยวเราต้องขุดไปปลูกที่อื่น ตรงที่มีน้ำนะคะ นี่นะคะ ตัดแล้วก็เห็นนะคะ ต้นมะม่วงอันนี้ยังไม่ทันเป็นนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเป็นหรือเปล่านะคะปีนี้ แต่ต้นเล็กเป็นแล้วนะคะ ก็ทำความสะอาดไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เอฟ ซี ก็ดูสะอาดสะอ้านไปเวลาเราให้น้ำหญ้ามันก็เลยเคี้ยวขจีเลยนะคะ นี่นะคะโอ้หญ้าเนาะอ่อนมากเลย อันนี้เป็นหญ้าเปรี้ยวนะคะ เอฟ ซี ที่พ่อนิ่มตัดเป็นหญ้าเปรี้ยว นี่นะคะหญ้า เอฟ ซี โอ้ดอกสวยมากเลย เดี๋ยวพ่อนิ่มก็ตัด เดี๋ยวมันจะดอกแก่แล้วมันจะร่วงลงมันก็จะขึ้นอีกนะคะ นี่นะคะชายคนโตก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นข่าที่คุณแม่ขุดมาสองกอ ก็ปลูกกอใหญ่ๆนะคะนี่ ไม่ได้ทำกอเล็ก
เอ้ยโซนเบานี่นะ
นี่นะคะไม่ไหวเลยเอาเอาเอาได้ไหมได้ไหมได้ไหม ถอยเอาหนึ่งสองอึ๊บ ได้แล้ว นี่นะคะหลังที่หลังจากที่เอาหมากเหลืองมาใส่นะคะเนี่ย นี่เออก็ดูสวยขึ้นมาอีกนิดนึงเผื่อบางทีอาจจะดูรกไปก็ได้นะคะ เอฟ ซี นี่ ก็มีสองฝั่งเนาะ อันนี้ก็เราก็ซื้อมาไว้ประดับตรงนั้นตรงนี้ได้นะคะเราเป็นกระถาง แต่ถ้าเอาลงดินนะมันก็จะโตนะคะ ก็จะสวยมากเลย ก็นี่ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะทางด้านนู้น เดี๋ยวค่ำนี้ไม่รู้จะกินอะไรเนาะนะคะ เมนูค่ำสายไฟก็ มาแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองดูอยู่วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะลองปั่นดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อย หาโถหาอะไรนะคะมาลองดูก่อน ว่ายังใช้ได้ไหมหลังจากหลายปีแล้วค่ะที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ นี่ ชายคนโตมาช่วยนะคะ มาช่วย เอาขึ้นมาให้ใส่ล้อมานะคะเพราะว่าอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เหลืออีกเยอะเลยค่ะต้นไม้นะคะ ส่วนเฟื่องฟ้าถ้าเราจะเอาก็ขุดใส่กระถางนะคะมันเป็นถุงดำก็เลยง่ายถ้าอยากจะปลูกตรงขอบฝั่งนู้นก็ได้นะคะ อันนี้เราสามารถยกไปไหนได้หมดค่ะไม่ว่าจะเป็นเฟื่องฟ้านะคะหรือว่า เอ่อหมากเหลืองนะคะนี่ ก็สามารถยกไปได้หมดเลย นี่นะคะก็จะติดถนนเลยนะคะ นี่ โอ้โห สวยงามมาก บรรยากาศยามค่ำๆนะคะดวงอาทิตย์ก็ตกแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ค่ำๆก็จะหาเมนูนะคะ ว่าจะทานอะไรกันนะคะค่ำนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ตามดูคลิปให้จนจบนะคะที่ตามดูคลิปทุกคลิปนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ